มันน้อยมันนี่มันทบมือนี่ ให้เห็นหวยอย่างนี้ได้ละเออ น่าเอาตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ เอาที่อ่านเนี่ยที่อ่านเนี่ยพวก เออ เอาหมดมาเนี่ยมาหมด
สบายดี สวัสดีครับผม Savang Channel มาแล้ว เลี้ยงส่งท่านอวนจะกลับประเทศสปปลาว เอามาติดตามเมือง อี พี ที่สองเซินสมสาลาลา
วันนี้เขาก็มาตัดต่อน่านโอ้ยืดเหยียดอ้าวกินเลยวางเลยวางเลยวันนี้นะ โอ้ถ่ายออกผมยังไม่ได้ถ่าย เอาเฮงเฮงโอ้ตัวนี้งามเลยบนนี้นะ
อันไหนนั่นไปแล้ว
กินรถเจ้าหน้าบ่เห็นดอกเห็นเจ้าผม ไปทางนั้นก็สิเห็นโอ้ร้อนๆเอา นี่มา ขัวเข้าบ่เข้าขัวขัวเข้าขัวขัว โอ้อันนี้มีขวบสามอย่างได้นี่
ตอนนั้นมีเมียคนนี้ บอกสั่ง พอแล้ว
เยอะแยะเลยอ้าวสตาร์ทเลยบัดนี้ ยายนี่กำลังเก่งเลขอยู่ สเต็กสเต็กได้เหมือนสเต็กได้ เย็ดสเต็กได้เหมือนสเต็กเลย ออกมาเป็นข้าวคั่วไปครึ่งนึงแล้วน่าแถมมาด้วย
อานาน่า
อานาน่าหัวสุกอานาน่าได้นี่นะ
ปลาเห็นซิกแซก
นี่สุกอานาน่า
ระวังค้อน
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ดีเลยตัวนี้
เบิด
เอากินรวด อ่าเราก็จะเข้ากล้องคือการ เนี่ยเออแบบมีกรอบสามอย่าง มันก็ลอง เออ นั่งผิดบนละมั้งถ่ายตัวนี้จังได๋หน้าดำอย่างนั้นมันมันแดดเข้ามานี่ครับ
บ่เย็น
มันสิบ่เย็น ข้าวไปหาหลานอยู่ตั้ง
เดี๋ยว ของของคนเลยเดี๋ยวจะรู้สึกดอก ให้มันใหญ่ขึ้นอีกกว่านี้อีกแล้วก็จักหน่อยสิเกี่ยวเรื่องเวียก
เราโชคดีเด้เขายังบ่ทันเมือเทื่อเราไปได้ได้อุ้มหลาน
อันน่ะ มันสูคนผู้เฒ่าผู้อาวุโสบ้านเฮาก็ ฮักอันนี้หลายกว่าลูกอีกได้เพิ่นเว้าเด้
เป็นธรรมดา
เพิ่นเว้าเด้ฮักอันนั้นน่ะ
มันสิว่าเฮอหลาน
ฮักอันนี้น่ะ
คนละแบบ
กันเฮอเฮอ
ฮักหลานนี่น่ะว่าซั่น
แซ่บ
น้อยหนึ่งมันเอาไปมา
ย้อนย้อนมันน้อย
สลัดบ่วะ
พ่อแม่ก็
เขาจะว่าฮักลูกฮักหลานฮัก
ไปมาพ่อแม่บ่ได้เบิ่งซ้ำมาอยู่นำเฮาใหญ่มา
หลายคนฮักลูก
บ่คนละ
มันลืมเฮา
ใช่ไหม
บ่เด็กน้อยบ้านนี้
เด็ก
เด็กน้อยบ้านนี้มันบ่นั่นปานใด
เรายังน้อยเฮาละแพง
เออ
มันบ่สู้เขาแห่นำเฮาหลาย
มันลืมเฮาแล้วมันอยู่นำเฮา
แพงใช่ครับ
เออคำบัดนี้มันเบิ่ง
แล้วมันก็อยากมาหาเฮาอีกซั่นเด้เด็กน้อย
เออ
ก็เลยมาอยู่นำเฮาเด้ แล้วพวกผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าดอกว่า
มันก็แม่นอีหลีนี่แหละ
หนักสุด
เขาเจ้าผ่านมาแล้วเด้เขาเจ้าเว้ามันถึกหมดน่ะ
แม่น
ผ่านมา
เจ้าเอาไก่อยู่เข้า
บ่จังได๋มันเอาขวบก็บอกมันกลัวแต่เข้า กลัวแต่เข้ากับกุ้งยันขี้ได้ว่า ว่าว่ามันว่า
เบื่อไก่แล้วก่อน
ไก่กูยังเหลือหลาย
เออ บอกว่าไก่กูยังเหลือหลายอยู่ว่ามันว่า อยากใส่ซีนให้เฮาหลายแล้วว่าว่าเลยโอ้ยบักอันนี้
เรานิสัยดีดีเด้
เออแล้วก็เว้าม่วน
เมียบ่เห็นเมียมันเด้มื้อนี้
เมียฮักบ่จ้ะ
บ่แม่นว่าได้กิน
เอาลองสีแดงมานี่นะ
เจ้าระวังจะดีนะมันจะดี
สีสีขาว
มันจักดีมาแต่ใด
ณจังหวัดสระบุรีฮอด จะเบิดก่อนจากละงาน อ่ะ นี่ไปลองสีน้ำเงิน
เอาตำตำ
ว่าแล้วว่าจะเอาให้เมียซะนะ บอกที่แบบ
Santé beaucoup, ok?
สันติบุ
โอเค
สันติบุ
เจ้าก็ไปพากไปเว้าเอาแหล้วเนาะ
โอ้ยสบายแล้ว
เออแล้วแต่สิว่าแหละว่าจั่งใดก็
ภาค ตัวนี้แซ่บเลยเย็นแล้วเย็นแล้วบ่ฮ้อนอันนี้ตัวนี้เย็นแล้ว
แซ่บบ่แซ่บแล้วคนขอซอสเมือแล้ว
อืม ฝรั่งถ้าฝรั่งอะถ้าเขามักซดนะเขาขอซดนะ ซดนั่นซดนี่ อ้าวผู้
ยังไงในดินต้องภาค
บ่ผู้ผู้ผู้
ไม่ได้ว่าว่าเสียงในดินไทยมาทางนี้
ผู้ไปแต่งเพิ่นหั้นเว้าตื่มเอาเองดอก ถ่ายอย่างเดียวนะ เออ
ในดินภาคเวียด เออหน้าหน้าบ่อยากเริ่มดำแล้วบัดนี้นะแดดมันล่มลงแล้วเด้อืม เบิ่งจักแซ่บบ่แซ่บขัวเข้าป้าโธ่ แต่ว่าไผ มาแล้ววะบ่ทางเขาวะ <coughs> ไปตัดทางวิ่งเข้ามาบัดนี้นะ เอ้โธ่ไปครึ่งทางละ ก็มา อันนี้ยังไงนี่โอ้ขัวซุ่งขัวซุ่งอานานาเรือที่จังซี่ แซ่บเหลือเกิน อันนี้สเต็กด้วยนี่ แต่มาบนภาพมันสเต็กเนาะสเต็กมันจะต้อง สเต็ก แต่ว่าโอ้ขัวเข้าพี่มันสั่งไม่ได้เลยนี่นะ สั่งบัดนี้บ่ซีนว่าซั่น เออบ้านเฮาซีน ใกล้เลยเนาะ เออเอาสิส่งอืม เอามาดิหั่นค่อยๆมานี่ตู้นี้เอาเอาไหม
ไม่ดีวะ
เออ มันน้อยมันมันหบมือนี่ ให้เห็นหัวเห็นอย่างนี้ได้ละเออ น่าเอาตัวดิดตัวดิดมันเนี่ยค่อยๆหั่นไปเออ โอ้ที่อ่านเนี่ยที่อ่านเนี่ย เออ เอามอดมาเนี่ยมามอดมานี่นะ มาส่งให้เมื่อกี้อ่าเห็นบ่เรียบร้อยโอ้เตะอิ่มสั่นเป็นจังได๋หัวหน้าอิ่มแล้วบ่บัดนี้ฮะอิ่มแล้วบ่ หัวหน้าอ้วนนี่จังได๋อิ่มแล้วอยู่คัก เต็มที่อยากนอนล่ะ
เอออีกชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
เป็นจังได๋แม่ยายเป็นจังได๋ อิ่มอยู่บ่
ได้แล้วนะ
จ่ายเงินบ่แห้งแล้วติบ่
จ่ายแล้ว
ก็มีเบิดพร้อมกันตัวเนาะเรียบร้อยแล้วอิ่มแล้วบัดนี้ สิเดินทางกลับแล้วสิดีเวยาแล้ว
เข้าสามเดือน
เบิ่งหน้าตาคนอิ่มทรงอยากนอนเบิดทุกคน
เจ้ามาก็เบิ่ง เดือนสองเดือนแล้วเมื่อ
เจ้าเมื่อเดือนหนึงว่ะโอ้โธ่เมื่อสั่งเย
เพราะว่า
ๆค่อยค่อยค่อยมันต้องพูดแล้ว
มันก็พอไปได้อยู่ดอก
แล้วเตรียมสิกลับอิ่มเรียบร้อย
ค่อยนี่ลงไทยเราก็จะไม่พอ
สี่ห้าไอ้น้องสามนามสกุล
ถ้ามีสามเดือนแล้วสิมาขึ้นไทยถามนะ เออเขาไปรีอยู่แล้วสามเดือนมันขึ้นยนต์ไทยเบิ่ง
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้กินข้าวแล้วละพากัน นั่งเศร้าเมื่อยวันนี้นะ
ถ่ายบรรยากาศห้านก็ได้
เออ
แม่ลูกแม่หลานอยู่
นั่งเซาเมื่อยเตรียมสิ
กรุงเทพอีกสองสาม
เมือแล้วบัดนี้นะ
ที่เวญา
มื้อยังสิไป
ดีเวแล้ววันนี้ภาษาเวียดแม่นดีเวญ่า
เวญากลับบ้านแล้ว
เออยังกินก็ห่อเตรียมสิเมือแล้วน่ะ
ไปก็ติ
แขกคนก็วางแล้ว
ขี่ยนต์ เมื่อยขี่ยนต์แล้วบ่อยากขี่อยากขี่รถไฟรถบัสเข้าหนองคายเอา
แขกคนก็เริ่มวางแล้ว อิ่มแล้วบัดนี้นะ
แม่นล่ะ
ไวน์แว่งก็เบิดสองขวดแล้วนี่นะ อ่า วันนี้เตรียมเตรียมเมี้ยนโต๊ะเมี้ยนตังแล้วบัดนี้นะเมี้ยนโต๊ะเมี้ยนตังใส่เขาแล้วก็สิเมือแล้วบัดนี้
ต้องพาไปเช็ดตัวอยู่วะ
บัดนี้กินแล้วเงินก็บ่มีจ่ายบัดนี้เขาเจ้าให้เมี้ยนโต๊ะเมี้ยนตังซอยเขาเจ้า ล้างถ้วย ไอ้อ้วนกวาดพื้น
โอ้ยมาแต่เอาผ้ามาให้
แม่ว่างล้างถ้วย พวกนี้ก็เซ็ตโต๊ะเซ็ตตังแล้วพวกฝ่ายผู้หญิงน่ะ ข้อยเป็นฝ่ายบอก
ต้องไปขวดเลย
นี่แม่ว่างก็เริ่มเซ็ตโต๊ะแล้วย้านบ่ได้เมือ
แล้วเราบ่มีเงินเนี่ยเนาะ
ว่ากินฟรีเด้นี่นะบ่ได้จ่ายมื้อนี้
นี่แหละชีวิตคนเมืองนอกมากินแล้วบ่มีเงินจ่ายเขากิน
อะฮะ
นี่แหละชีวิตเลยเนาะ ผู้ชายกับได้นี่ เอาคนไล่ดิเออไล่เออไล่ เบิ่งหน่อยๆเดียว นาทีปลายเพิ่นบ่ได้
ก็มั่งให้เราได้เลย
เออพูดแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้สปอนเซอร์นี่นี่สปอนเซอร์สองสองตู้นี่มีลูกมีหลานแล้วเดี๋ยวนี้นะต้องโอ้ยเฮอหลานเลย
เป็นแม่ตู้
แม่นบ่เป็นตู้เลยเด้เนาะน่า
เป็นแม่ตู้พ่อตู้แล้ว
โอ้เป็นหมู่กันมันก็แล่นออกมาพี่เลยเด้
มีลูกมีหลานแล้วเด้
พี่เลยเด้
เฮอหลานเดี๋ยวนี้นะมีแต่เฮอลูกเฮอหลานแล้วเดี๋ยวนี้เข้าบ้านมีแต่เบิ่งแต่หลาน
ก็สิได้คือกัน
ฮะ
ตื่นมาก็เห็น
ให้เฮ็ดเวียกได้เงินหลายๆสักก่อนแล้วค่อยเอาหลาน
แต่ละผู้นอนบ่ตื่นก็ได้
สปอนเซอร์สองผัวเมียนี่แหละนี่แท็กซี่ขอบขอบใจหลายๆ
เบิ่งอย่างตายแล้วเนาะ
เอามันไฟมากินเนี่ยนะ
โอ้ยบ่กินแต่อยากแล้ว
เกลี้ยงเล็ดพุ่น เรื่องที่จอกน้ำเปล่าอ้าวอิ่มแล้วกลับแล้วพุ่นโอ้ออกมามีการห่ออีก
เด้
โอ้ยซื้อห้านเขาเจ้ามันอันนั้นบ่ได้เขาเจ้าซ่อมแปลงอืมเอา เขาเจ้าแปลงนะเขาเจ้าเอาป้ายออกอืม ว่าถ้าขอบใจแล้วก่อนอืม นี่ว่าซื้อโอ้นี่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 อืมโอ้ ซื้อห้านอันนี้บ่เห็นซ้ำมันตัวน้อย เออ กินอิ่มมันยังบ่มืดเธอเว้ย พูดน่ะ เอาเราบ่เอาบ่ทันเอาของเรา
ยังถ้าถาม
เออถ้าถ้าเพิ่นก่อนเออ พูดน่ะกินอิ่มมันยังบ่มืดเถอะ
อืม
เขายังบ่มีเตา
ถือมาให้เพิ่น
เออถือมาถ่าเพิ่นออกมา
เออเพิ่นเพิ่นออกมาเฮาสิถ่ายรูปเอา อ้าวคันคันภาษาเวียดว่าขโมเข้าเจอเด้อ
แม่นแล้วแล้วบัดนี้นะ
บ่ คันเวียดนามมันจะได้ขโมเข้าเจอเด้อสิวะ
ลงกันหน้าที่พ่อ
เออ
บ่ลงบ่ลงกันที่บ่ลงกัน
บ่ลงกันติ
บ่บ่บ่
โอเคละ
ไป อันยังกินเรือใช่ไหมเอ้าเรือ
<laughs> คันภาษาเวียดอ่าบายบายขอบใจขอบใจ
บายบายเด้อ ขอบใจขอบใจ
Merci merci
ขอบใจหลาย
À la à la prochaine fois.
อ่า
เออแล้วเปอร์เซ็นต์นะ
À la prochaine นะ à la prochaine
เออ
โอ้ยมื้ออื่นสิส่งให้ดอกมื้ออื่นน่ะเออ
นั่งนับเงินล้านละ
มื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นสิส่งให้มื้อเออมื้ออื่นบ่ออกเถื่อวันคานพุ่น
ยังว่าวันค้านนั่งนับเงินล้านละ
โอ้ยหกตัวส้มก็ได้แล้วนะพอได้กินอาหารแล้วนะ
เออ พุ่นน่ะรถก็จอดใกล้กันอีกเด้อพุ่นนี้
หกตัวส้มนี่ก็พอแห้งแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ขับปกขับเจอเด้อพุ่นเห็นบ่
รถโหดภัยกับหกตัวส้มนี่ก็มีแห้งแล้วนะเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยพุ่นเอาบายบายกล้องคนได้แม่พวกเจ้าพุ่น
โอเคเอาบาย
นั่นเห็นบ่
นี่ รถรถกูไปเฮ็ดสีได้เลยว่าง
แม่นบ่
นี่ รถโบกอยู่นี่
สำหรับคลิปเลี้ยงส่งท่านอวนสิกลับสปปลาวเนาะเฮากะคลิปที่สองสมมาสมควรและเฮากะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอขอบมกขอบใจนำ เอฟ ซี ของ Savang Channel อยู่ทั่วทุกๆบ่อนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเฮาหลายๆท่านเนาะ เอาจังพบกันใหม่ว่าคลิปหน้าเฮาสิมีหยังต้องมาติดตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อ สุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี โชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย